สวัสดีค่ะทุกคนมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ทำน้ำเชื่อมจากดอกพวงไข่มุกหรือว่า elderberry นะคะทุกคน ก็คือ เราจะใช้น้ำ เปล่าประมาณ 1 ลิตรนะคะ ต้มให้เดือด พอเดือดแล้ว เราก็จะนำดอก elderberry ที่ล้างสะอาดแล้ว มาแช่ลงในน้ำนะคะ แล้วก็ปิดไฟ ปิดฝาทิ้งไว้ ตามสูตรแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่ว่าของ Pia Pattaravade ก็คือทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะคะทุกคน สีมันก็เลยอาจจะ เข้มไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นเราก็จะทำการกรองเอาแต่น้ำออกมานะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะนำกลับไปต้มอีกครั้งนะคะ ในขั้นตอนนี้ ปริมาณน้ำ1ลิตร เราจะใช้น้ำเลมอน2ลูกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาล1กิโลกรัมนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ ต้มไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางๆนะคะ จนน้ำตาลละลายดี ก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ถ้าเราต้องการจะเก็บน้ำเชื่อม ให้อยู่ได้นานๆ เราก็จะทำการ กรอกใส่ขวดโหลในขณะที่น้ำเชื่อมกำลังร้อนๆอยู่นะคะทุกคน การกรอกใส่ขวดโหลในขณะที่น้ำเชื่อมกำลังร้อนๆ ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะช่วย เก็บรักษาน้ำเชื่อมให้อยู่ได้นานหลายเดือนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่น้ำเชื่อมเริ่มเย็นลงแล้ว ขวดก็จะทำการซีลอัตโนมัตินะคะ ก็จะทำให้เราสามารถ เก็บขวดน้ำเชื่อม ไว้ได้หลายๆเดือนเลยค่ะทุกคน สามารถมีน้ำเชื่อมจากดอกซอกเอาไว้ดื่มในช่วงอากาศร้อนๆ ช่วยดับกระหายได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นที่เราใส่ขวดโหลไว้ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราแช่ไว้นานหน่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่เราแช่ไว้แค่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทุกคน สีก็จะ อ่อนกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการชงนะคะทุกคน วิธีการชงก็เราก็จะใส่น้ำเข้าไป จะเป็นน้ำเย็นๆ หรือน้ำโซดาแช่เย็นๆก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำธรรมดาแต่ว่ามีก๊าซนะคะ ก็ใส่เข้าไป ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมจาก elderberry นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ความหวานตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็คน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 นะคะ ความหวานก็ตามชอบได้เลยนะคะ ก็อาจจะเติมน้ำแข็งลงไปด้วย ตามชอบได้เลย มาชมอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ใส่น้ำเชื่อมเข้าไป แล้วก็คนคนคนนะคะ คนคนนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง ตามชอบได้เลย ชื่นใจมากค่ะทุกคน นี่นะคะ จะบอกว่าอากาศร้อนๆช่วยดับร้อนได้ดีมากๆเลย นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะได้มีความหอมจาก ใบมิ้นท์ หรือว่าใบสาระแหน่ก็สามารถ เด็ดใส่ลงไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดับร้อนได้ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ